แต่ก็ยังไงวันนี้ ยังไงวันนี้เราแสดงกันเต็มที่นะครับแสดงกันยาวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆก็อย่าลืมอยู่กันยาวๆเหมือนกันเนาะไม่รีบไปไหนเนาะ นะ ไม่รีบไปไหนอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้อง หนุ่ม นิสัยดี จะแจ้งเกิดเร็วๆวันนี้นะครับกับน้อง วาคินวงเทวันสายเลือดของวิรดาวงเทวันขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไปด้วยอะไร ที่สวยน่าพิสมัยน่ารักนะ
พบกับน้องวาคินวงเทวันครับ
สี ขาว ไฟไว้มาลิไหวพระ วันละมันใหญ่นวลขาวแม่เคยที่ฉันอยากนั่งก็มีพาวพาวสาวใจ ใจในสาวที่สวยละบอกละไป คนทางที่ทำ
มีแดนเซอร์ส่วนตัวมาด้วย
เป็นอะไรบ้าง อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบจากนั้นใส่ดาว ลงลง
อื้อหือสเต็ปเต้น เดี๋ยวจะเตะเดี๋ยวจะก่ายกัน ยืนห่างๆกันหน่อย นักร้องวงกว้างซะด้วย
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ไปด้วยอะไร ที่สวยน่าพิสมัยน่ารักน่าขัดสีขาวพอมาไว้วันนี้ไหวพระ
จะ
วันนะจะได้วันขาว
จะให้นักร้องสั่งที่พูดก็ไม่ได้อีก
สวยอยากฟัง เอาไปพาวพาวน่ารัก
เพลงมาพอดี
หลังมาได้ใจเดี๋ยวเขา ที่สวยและบอกละไป คนทางที่ทำให้เป็นใหญ่ พอสี่ประการ อายุวันนะสุขะ ปฏิภาณ นั่นไปนะ ลงที่สาวลงลง
อ้าว เขาจะมาให้นักร้องด้วย โอ้โห ฉันพูดไม่ทันเลย ไวเหลือเกิน อ่านี่แนะนำตัว ชื่ออะไรครับแนะนำตัวอีกทีนี้ครับ
ชื่อน้องวาคิมครับ
น้องวาคินเป็นลูกใครครับวาคินครับ
เป็นลูกพ่อแม่ครับ
เออเป็นลูกพ่อแม่แม่ชื่ออะไรลูก
แม่ชื่อแม่วิครับ
แม่วิครับขอบคุณครับขอบคุณยกมือไหว้ด้วยขอบคุณมากขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณ ขอบคุณพี่นะครับอ่ะไปรางวัลรางวัล มีไหมเรามีไหม อ้าวไอ้ไข่ไอ้ไข่ โอ้ สะดุ้งสะดุ้งเอ้า โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับของน้องวาคินนะครับนี่โหมีขนมมาฝากด้วย ขอบคุณนะครับ นี่ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ขอบคุณโอท็อป นี่ครับขอบคุณนะครับ โอท็อปโอ้อย่างดีเลยเป็นป๊อปคอร์นนะฮะ หลานน่าจะกินไม่เป็นหรอกเดี๋ยวลุงกินเองก็ได้นะครับ <laughs> เอาละรางวัลรางวัลจ้ะครับขอบคุณนะครับ เอาไม้ไม้ เอาไม้ถืออยู่ไม้ถืออยู่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาเอาเอายืนงงงงงงง เป็นไง โอ้นี่เห็นไหม มาลัยละพื้นเลยไหม อ่าโอเค วันนี้นะครับมาร้องให้ฟังกันนะครับกับเพลงเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะลูก ชื่อเพลงอะไร
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ
ทำบุญไปด้วยอะไร ลุงก็ไม่รู้จักชื่อเพลงอ่าขอบคุณนะครับอ่ะหนูชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
หนูชื่อน้องเจ้าเออค่ะ
อ่าเจ้าเอ๋ยแล้วชื่ออะไรครับ
ไอค่ะ
ใครตั้งให้พ่อตั้งให้ ขอบคุณนะครับขอบคุณอ่ะช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับ ทีมงานนักร้องพร้อมแดนเซอร์ครับวันนี้มากันยกเซตไปเลย